ไปนะครับ ทีมต่อไปโรงเรียนก้อนแก้วพิทยาคม แล้วก็โรงเรียนเบญจมราชนสฤษดิ์นะครับ มาที่กองอำนวยการเลยนะครับ
แปดประตูต่อสี่ครับ
โรงเรียนก้อนแก้วกับเบญนะครับ มาที่กองอำนวยการนะครับรับใบรายชื่อด้วยนะครับ บอลยังมีเหลืออีกสองคู่นะครับ ก็ฝากสำหรับกองเชียร์นะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้กับทีมที่จะ แข่งนะครับในคู่ต่อไปแล้วก็คู่สุดท้ายในวันนี้ด้ว้ยนะครับ
สวัสดีพี่ โอ ทุกคนพี่ออฟมาโอ้โหเมื่อเช้ายังส่งดอกกุหลาบให้อยู่เลยฮะแป๊บเดียวถึงนี่แล้ว
มา อ่า เอออยู่ดีๆก็ถึงนี่เฉยเลย
โอ้อยู่ดีๆก็ถึงนี่เฉยทุกคนครับ
มาแต่ว่าไม่
อยู่ดีๆก็ฮอดดีครับ
ไม่ได้มาไลฟ์แข่งนะเพราะว่าเห็นโรงเรียนไลฟ์อยู่ไง
แล้วมาทำอะไรถ่ายวิดีโอป่ะ
เออว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างงี้
ไปจะลง
เอาของมาให้โค้ชด้วย เขาบอกว่าพีดีพายมาเหรอ
ใช่ใช่
มายังอ่ะ
มาแล้วพี่
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลนักกีฬา
ไปยังกลับไปยัง
ยังไม่กลับนะ
หมอนทองนะครับนักกีฬาหมอนทองครูซื้อข้าวมาให้ยี่สิบห้าชุดลูกหนูมาเอาตรงกองอำนวยการด้วยนะจ๊ะ
เหรอ ไป ไปไปดูน้องๆกัน
เออ นักกีฬาหมอนทอง thank you พาเพื่อนมาเอาข้าวยี่สิบห้าถ้วยด้วย
โอ้ย เที่ยงครึ่งแล้วนะ ไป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 
โอเคสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งประกาศไว้ก่อนเผื่อไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวไปทำเวลาหลาทุกเป็นตัวลูก ที่เกียจติดไหมเออก็คิดนะ ไม่ ไม่มาติดแต่มากับเพื่อน ก็ไม่อาบตอนเช้า
ค้างเหรอ
ฮะ
เขาบอกว่าโทนค้างเหรอ
เมื่อกี้ออกไงพี่
อ๋อ
สวัสดีครับมาครับสวัสดีน้องชาย
เอาสวัสดีครับ เอากับเอากับ อ่ะ
อะไรพี่
รีบ
รีบบอกโอ้พี่ขอบคุณครับนะ
งานอะไรรีบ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 
ทุกคนพี่ขอเอามาฝาก
รีบรีบเอ่อผลไม้
รีบ รีบรีบเลยยึดอะนะ
เป็นทางที่ผู้ใด
ยึดยึดคืนคืนยึด
เผื่อมีใครต่อยปากเราจะได้ทาไว้กันปากแตก
เลยจ้า
เออก็ถูกแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย สามลูกเลยอะ ฮะ
หมดแรง
โอ้
แม่งวันนี้สติหลุด
น้องชาย สติหลุดมันเป็นยังไงสติหลุดยังไงวะน้องชาย
คิดอะไรไม่ออก
ฮะ
คิดอะไรไม่ออก
คิดอะไรไม่ออกอืมมันต้องเต้นก่อนเปล่า <laughs> โอ้ น้องบอกคิดอะไรไม่ออกทุกคน อืมคิดอะไรไม่ออกสติหลุดฮะ <laughs> โดนแน่โดนแน่บอกเลยว่าโดนแน่ฮะ ไปกินอะไรอ่ะน้องชาย โอ้
กินไก่ไปแอบแป๊บน้องไปแอบ
เมื่อวานบอกว่าโสดไม่บอกเด็กโอ้เมื่อวานในไลฟ์อ่ะ
ทำไม
บอกว่าพี่โสดไม่บอกที่ขึ้นไลฟ์กับสาวๆ
ผมบอกไปแล้ว
โอ้
ผมบอกแล้วว่าพี่โสด พวกวิ่งรอบสนาม
<laughs> พี่ดูอยู่ แปดสี่ครับพี่บัส
เมื่อกี้เท่าไหร่นะแปดสี่หรือแปดสาม
แปดสี่ครับพี่แปดสี่แปดสี่
แล้วก็ต่ออีกเมื่อไหร่
หมดแล้วมั้งพี่วันนี้เราหมดแล้ว
เครื่องมันร้อนนะทุกคน
ใช่ใช่เครื่องร้อนมากเลยแบตเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่เสกใจเย็นราวพันพื้
เจไม่มาจ้า
อืม
สวัสดีครับ ดีเด
โอ้ผู้เบาไหมผู้เบาไก่ตี
น้องบีม เติมบีมเติมยักษ์อ่ะเติมยักษ์ด้วย เติมให้ทุกคนเลยอ่ะเติมบีมเนี่ยอ่ะเติมบีม
อืม อืม ไปทุกคนไป เราเดิน
เติมแตงบ้างเติมแตง
ยักษ์นี่หล่อจริงใช่ ยักษ์นี่หล่อจริงใช่ หล่อจริงอยู่น้องบีมน้องบีม
ผมให้น้องมาผม เร็ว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  เร็วเข้ายก
กล้องดีหรือยักษ์หล่อผมใส่ฟิลเตอร์ให้ยักษ์ พอยังทุกคน พอไป โอ้ทุก โหดูความน่ารักของพี่ออฟครับดูความน่ารักของพี่ออฟครับกางร่มให้พี่แตงครับ นี่เป็นไง ทุกคนนี่เป็นไงโอ้แตงไปละ อืม ไปเราจะไปกันต่อได้ทุกคนด้
พี่ไม่ยิงอ่ะ
พี่เอย่างกุ้งอยู่ไหนไม่รู้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปช่วยพี่เอย่างอยู่
อ๋อ แล้วเราไปเด็กเด็กเราไปของหน้า
อะไรครูท็อปเหรอครับครูท็อปมาแล้วฮะ ร้านผู้ใหญ่ใช่ไหม ไม่รู้พี่พิมพ์ไปไหนแล้วครับทุกคนนะ อันนี้ร้อนมาก
อยู่นู่น หยิบเลย
เออ
ไม่มีช้อนเหรอที่หอไม่มีอ่ะ
ไม่มีช้อนเหรอผม
มีเปล่าดูดินี่ไงช้อนน่ะ โอ้ยกัดเอ้ยสายตา ช้อนมันอยู่ข้างใน ตายตาย สวัสดีครับบางนาน
นี่ครับ จะหาผมว่าบางนานบางนานไปไหน
บางนานอู้งานฮะ บางนานอู้นาน ไปไหนต่อครับ ต่อไปนู่นแหละ ดูย่างกุ้งหน่อย พี่เขาย่างกุ้งอยู่ให้น้องๆเย็นนะ เขาบอกว่านั่งคุ้นๆบางนานหายไปไหน คิดถึงบางนาน
โอ้ ใช่ ลงทีโดนโดนด่าทีอ่ะ ไม่ลงไม่เล่นแล้วกลับบ้าน เออพี่จะกลับบ้านไปไหนเลย เดี๋ยวกลับไปโดนกัน
สวัสดีครับคือยิงงามแต่วะ ฮะ โอ้ยิงโคตรงามเลยอ่ะโอ้จักลูกสามสองสองบอก
มันฟุกเขา
เออบ่ฟุกหรอกฝีมือเนาะ
ถ่ายบรรยากาศเฉยๆเพราะว่าทางโรงเรียนเขาไลฟ์อยู่ไง ใช่ครับ แล้วกลับกันเลยไหมครับ
อ๋อยังรอว่ารอดูน้องๆอีก
ครับ
เย็นเย็นเย็น
มีเหรอครับ
ไม่มีอยากอยู่อยากอยู่ผู้ใหญ่ก็จะมีเลี้ยงน้องตอนเย็น
อ๋อ โอเค อ๋อ
ยังจะกลับเลยเหรอ
ยังครับ น่าจะอยู่เยอะอยู่ สวัสดีครับ
จ๋าค่ะ
สวัสดีครับ ได้เจอกันแล้ว
เจอทีนะ กำลังจะเข้าบ้านบ้านอยู่ข้างหลังหมอนทองพี่
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
มาถ่ายถ่ายคู่กันดีกว่า มาถ่ายคู่ดีกว่าครับ
เจอแล้วนะทุกคน พอดีจ๋าไม่สบาย
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะไม่มาแต่ว่าจ๋าคิดว่าพี่ออฟจะมาหรือเปล่าแต่ใจจริงๆแล้วคืออยากจะ
ครับ
หนูก็กลัวไม่มา
แล้วเขามีอะไรกันต่อไหม
ไม่น่าจะมีแต่ว่าเขาเลี้ยงวันนี้แต่ว่าเป็นของเป็นของผู้ใหญ่นะ
ครับ
เป็นของผู้ใหญ่เลี้ยงส่วนของแม่แม่ก็คือ วันที่เก้า พี่เอามากี่โมง
เพิ่งมาได้ประมาณสักยี่สิบนาทีได้ครับ
วันนี้เราไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนครับ มานี่แหละ นอนไม่ตื่นเมื่อเช้า
ก็เลยได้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 เจอน้องๆ
ตื่นก็เอ่อกว่าจะออกจากนี่ได้ก็เกือบสิบเอ็ดโมงอ่ะออกจากห้องครับ
เอาไป
เอ็นครับขอบคุณมากครับ
ไปสู้ๆเอามา
เอ่อยินดีที่ได้เจอสวัสดีครับ อ๋อ ครับ <laughs> เออ อร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวน้องจะเข้าหอกันแล้วนะทุกคน ก็เข้าไปถ่ายไม่ได้แล้วดิ ครับ ได้ครับ
เต็มไหม เต็มไปไหม
ยังไงดีนี่ก็ได้ครับ
มันเต็มไปไหม
นี่ก็ได้ครับ
ในที่สุดคนที่ฉันใฝ่ฝันฉันก็ได้เจอเขาแล้วออฟฮันเตอร์
ได้เจอกันสักที
คนนี้แหละออฟฮันเตอร์ล่ะ
ขอบคุณครับ
ก็กลัวกลัวดราม่าไงเพราะว่าเมื่อกี้นี้แฟนก็บอกว่าไม่เชิญพี่ออฟมาหรอกบอกว่ากลัวดราม่า กลัวดราม่า
อ๋อเชิญเชิญทำอะไรครับ
เปล่า <laughs> เข้าบ้าน
อ๋อเชิญเข้าบ้าน
เขาว่ากลัวกลัวดราม่าไง
ถ้าถ้าไม่ใช่บ้านรับแขกไม่ได้เป็นไรหรอก
ใช่
บ้านถ้าเป็นบ้านรับแขกอาจจะมีครับ แต่ถ้าถ้าเป็นงานแบบหลายๆคนไม่น่ามีอะไร
ใช่มันจะเย็นเย็นนี้เดี๋ยวเขาเขาจะมีเขาจะเขาจะมีเลี้ยงกันของของของผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็แล้วก็วันแล้วก็วันที่เก้าวันที่เก้าที่เล่าเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
นั่นแหละที่เล่าให้ฟัง ก็จะมี
โอ้ก็ได้ที่เกือบสี่พันแล้วก็ได้ยินหมดแล้ว <laughs> เขาบอกเชิญ
สวัสดีครับ
ทุกคนสวัสดีครับโอ้ยด็อกเตอร์สวัสดีครับ
เป็นลูกสะใภ้ของ
เออเนี่ยผู้ใหญ่เขาไม่กล้าเชิญผมเพราะว่าเขากลัวดราม่าเขาเลยไม่เชิญ
เป่าไหมอ่ะ
เดี๋ยวพวกคนน่ะทำให้ผมอยู่ลำบาก บางคนนะไม่ใช่หมายถึงทุกคนนะ ทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าเชิญผมเขากลัวว่าผมจะโดนดราม่าเขาเลยไม่เชิญ คืนเนี้ย
ลูกเขาเรียนที่นี่หมด
พี่ยอสวัสดีครับแก๊งสามตัวสองร้อย เออ ด็อกเตอร์เก๊กจบแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอาของไปให้โค้ชที่ที่ที่หอพัก เดี๋ยวเอาเข้าไปที่โอเคครับ เดี๋ยวเอาของ เห็นผู้ใหญ่ไปจ้าเห็นจ้าเห็นเจอเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะแจ็คสับตัวสองร้อยใช่ไหม นี่มีคนขอถ่ายรูปแล้วเนี่ยแก๊งสองตัวสามร้อย <laughs> ครับ ใครครับ ใครอ่ะ อ๋อ โอเค ใช่ด็อกเตอร์ก็น่ารักครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์น่ารัก
ถ่ายถ่ายรูปไปด้วยเออ
แทนที่จะเป็นครอบครัวแบบทองเจ้าบุญมีแต่ดราม่าเออ สัมภาษณ์ผู้ใหญ่หน่อยจ้าผู้ใหญ่ไปไหนเราไม่รู้ ผู้ใหญ่ซ้อนไปไหนเราไม่รู้
ต้องอย่าช้อนเหรอไปหน้าน่าจะไป
น่าจะไปหอแล้วครับ ผู้ใหญ่กลับบ้านแล้ว ที่ร้านผู้ใหญ่กำลังทำกับข้าวเลี้ยงน้องๆพี่อ๊อฟตามไปค่ะ เดี๋ยวผมจะเอา เอาของไปให้โค้ชอยู่ครับ เออไปดูสับตัวสองร้อยก่อน ดูแก๊กสับตัวสองร้อยกัน อืมพังๆไปก่อน คุณปนัดบอกขอบพี่อ๊อฟครับ ยินดีครับ อ๋อผู้ใหญ่ต้องไปซื้อของที่ตลาด พี่อ๊อฟน่ารักจัง
ไม่แล้วเตอร์รถอะไรไปอะลูกวันเนี้ย
อ่ะดูน้องๆกัน สนามใหม่ยังไม่เสร็จที่ผมว่าจะไปอยู่ ผมว่าจะพาไปดูไปไปถ่ายอ่ะ แต่ว่าจะเข้าไปถ่ายสนาม สนามใหม่นะ ถ้าไม่มีออฟ เอฟ ซี จะชมก็ไม่ได้ชมไลฟ์สดอุ้ยขอบคุณที่ให้เกียรติผมนะครับ จริง ๆ มันก็มีช่องอื่นหลายช่องอยู่นะครับ ไม่ ก็มีมีหลายหลายช่องอยู่นะครับ ตัวหลักไม่มามาครับ พี่พิมพ์มาค่ะ มาที่ไหนครับ พี่เอาไปที่หอไหมไปค่ะ เดี๋ยวเอาของไปให้โค้ชยอกกับอาจารย์
บรรยากาศหลังจบเกมที่สนามโรงเรียนหมอนทองวิทยานะคะ หมอนทองเจอกับบางคล้าพิทยา